ก็กลับมาเริ่มกับ Stardew Valley ฤดูร้อนวันที่ 8 นะครับ มาดูต่อ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อากาศแจ่มใสนะครับพรุ่งนี้แล้วก็วันนี้ ดวงจุดจูนะครับผมดวงหนึ่งดาว เนี่ยขึ้นกระโหลก แล้วก็ Living off the land ข้าวโพดปลูกได้2ฤดูนะครับปลูกฤดูร้อนแล้วก็ทะลุไปยันฤดู ใบไม้ร่วงนะครับผม มันต้องปลูกข้าวโพดเพิ่ม แต่ว่ามีเวลารดน้ำไหม เนี่ยผมอยากรู้ว่าไอ้ต้นไม้ต้นใหญ่ๆที่ของเมื่อวานนะที่ผมไม่ได้ตัดอ่ะเฮ้ยยังอยู่ ดีแล้วครับผมจะได้มีไม้ใช้เพิ่ม มาเก็บไอ้พวกนี้ก่อนเนี่ยผมได้เฟิร์นได้อะไรมานะครับไม่ใช่หา ไม่น่าจะง่ายเนาะเดี๋ยวอันนี้ไปปลูกในสวนตัวเองนะครับผมรู้ละ จะแต่งสวนเป็นแนวไหน บัวรดน้ำอยู่ไหนนี่อันนี้เต็มแล้วนะครับผม เดี๋ยวอันนี้เอาไปใส่อันนั้นนะครับ ออกโตปัส เดี๋ยวเอาทิวลิปไปเก็บก่อน ทิวลิปไปเก็บ ของทะเล ฮัลโหล มาบอยคุง โอเคครับก็เหมือนเดิมครับรดน้ำ ไอ้ต้น Ancient Fruit ก็จะได้ผลแล้วนะครับ น่าจะอีกไม่นาน หมดพอดี เดี๋ยวไปเอาเหยื่อมาด้วย มีปะการังนะครับเดี๋ยวเอาขาย ไอเชลนี่เก็บไปก่อนแล้วก็ ปลาฮาลิบุต เอาปลาทะเลดิ ใส่ผิดช่อง เอาติม แล้วขายเลยฮาลิบุต ขายฮาลิบุตขายปะการังนะครับ อะไรพวกนี้เก็บไว้ เดี๋ยวมอสซี่เดี๋ยวเอาปลูกนะครับหาที่ปลูกในฟาร์ม แต่ผมกลัวอย่างเดียวว่าเวลาฤดูหนาวมาต้นไม้มันจะตายหมด เกมนี้ฤดูหนาวโหดนะครับผมต้นไม้ตายเรียบ ต้องสร้างกล่องเพิ่มอีกกล่องละไอ้กล่องนี้ไม่พอแล้วเนี่ย กล่องไม่เหลือนะครับเดี๋ยวไปเอาไม้ก่อน หรือว่ามันรู้ว่าเราบ่นว่าไม้ไม่ค่อยมี มันก็เลยเอาฝนอันนั้นมาแล้วก็แบบ สงสัย สีชมพูแล้วกัน ดอกไม้สีชมพู เอาพวกดอกไม้มาใส่ อ๋อลืมไปเลยเราได้พริกแล้ว เดี๋ยวเอาไปใส่นะครับ พริก อันนี้ไปนี้ไปแล้วก็ นี่มาถลุงนะครับผม ขยะมาชิ้นหนึ่ง ตัว แล้วก็ อันนี้ ไปบริจาคใส่บันเดิล ไม่มีอะไรนะครับ ไปดูเมล็ดก่อน โอเค แล้วเราก็ รดน้ำต้นไม้ต่อนะครับเอาเหยื่อ ผมนึกออกแล้วผมจะเอาอะไรผมจะเอาเหยื่อ โอเค แต่ต้นนี้มันไม่โตแล้วนะครับเนี่ยผมว่า มันน่าจะติดผนัง ก็อันนี้มา โอเคครบ เอ้า กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วครับ เมื่อชีเมื่อวานนี้แบบ ครึ้มเชีย อ่ะบุ๋งก่อน ก็ไปรดต่อ รดเสร็จแล้วค่อยไปหาอะไรทำนะครับ บุ๋ง บุ๋ง อันนี้เมลอนนะครับกำลังโต น่าจะอีกบุ๋งหนึ่งนะครับผม บุ๋งบุ๋ง แล้วผมไม่แน่ใจว่าไอ้ข้างบนนี่มันมีอะไรไหม แล้วเป็นดอกไม้ที่ผมดึงออกไปละ น่าจะเป็นดอกไม้ที่ผมดึงออกไปละ เนี่ยแค่รดน้ำนะครับปลาไปเที่ยงแล้วนี่ขนาดไม่เยอะนะครับ พลังงานหมดอีกนะ หาอะไรกินก่อน ไอ้พวกนี้ขายนะครับ ขยะ นี่ละ ก็เลยดิสไปเก็บ ดอกไม้เลยอีก2ดอกยังไม่ได้ย้ายนะครับ ไม่ไปย้ายกินอะไรดี กินทิวลิปอีก2ดอกนี่แล้วกัน อ้วม รวม แล้วก็ อันนี้อีกสัก2ดอกแล้วกัน ไป ต่อ บุ่งนี้น่าจะไม่พอนะครับน่าจะได้ลงไปเอาอีกบุ่งหนึ่ง ไอ้เขาบอกว่าไอ้อะไรนะที่ขุดหินน่ะ มันเสร็จแล้วนะครับใช้เวลา อัปเกรด2วันวันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปรับเอา หมดแล้ว แล้วก็ ไป เดี๋ยวไปไล่ตัดไอ้ไม้ต้นไม้ที่มันงอกในเมืองนะครับผม ผมรับ quest อันนั้นนี่หว่า ลงไปตีมอน แล้วผมก็ลืมเนี่ย ผมว่าไม่น่าทันอ่ะบ้านพ่อมดน่าจะปิด 2 ทุ่ม เอาไงดี ไป ลองไปก่อน อะไรจะเกิดก็ช่างมันนะครับ คือผมรับ quest เมื่อวานเนาะผมจริงผมต้องลงไปทิ้งแต่เมื่อวานนะแล้วก็มัวตื่นเต้นกับอะไรไม่รู้ ใครจะเอา earth เชนเอิร์ธวันนี้มันเกิดกัดอีกลืม เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่ากัดชอบกินอะไร ทุกอย่างประดังประเดเข้ามาพร้อมกันนะครับ กัดชอบเพชร ชอบส้มชอบ escargot ชอบ fish taco ของที่ชอบไม่ค่อยมีครับ เพชรผมมีอันเดียวแล้วผมเอาไปลง bundle ละมี daffodil นะครับที่พอให้ได้ น่าจะไม่ได้ไปลงเหมืองนะครับผมเสียดาย quest ให้รางวัลตั้ง 1,200 อ่ะ เนี่ย แต่มันตีตั้ง20ตัว ไอ้ bundle ปลาหมึก แล้วก็ bundle ชีนะครับผมนี่ละ นี่ helper bundle ไม่อะไรเอ่ย Star Drop Tree A very special gift that put อะไร ชาอะไรสักอย่างนะครับผม นี่ไงเขาจะเอาอันนี้ว่ะเอ้ย กินจนเหลือ42ต้องรอปีหน้านะครับ ถึงจะได้อีก อันนี้ได้แล้วเนี่ย Frozen Geode ทิวลิปเอ้ยดอกป๊อปปี้มีแล้วเฟิร์นมีแล้วมี2อย่างแล้ว ปีกค้างคาวมีแล้วข้าวโพดกำลังปลูก อันนี้ไปใส่ bundle อันนี้ไปบริจาค อันนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะ อ๋อ จะมี NPC บางคนนะครับที่ชอบไอชานี้นะครับผม เป็นของมาใหม่นะครับผมก็เพิ่งเคยเจอ เอาพริกมาใส่ก่อน จึ๊ก โอเค ค่อยว่ากัน เดี๋ยวไปเอาดอกแดฟโฟดิลให้กัดก่อน เดี๋ยวลืมอีก เดี๋ยวลืมเหมือนของป้าเพมวันนั้นเนี่ย ทำนู่นทำนี่นึกได้อีกทีเอ้าลืม แล้วผ่านไปแล้วนะครับ วันนั้นกด save ไปแล้วด้วย เรากินเองก็ไม่ได้นะเนี่ย ไม่มีฟังก์ชันให้เรากิน มีแต่แบบส่งต่อให้คนอื่น ถั่วหวาน ปลูกเพิ่ม แป๊บ เนี่ยแหละ ได้ละ แล้วก็เอาเดฟโฟดิลมาเตรียมนะครับผม เดี๋ยวลืมอีก ไม้เก็บนะครับ ไอ้เฟิร์นเอาไปใส่เนาะ เดี๋ยว ไอ้ของฤดูร้อน เยี่ยม เยี่ยมยังไม่มี เฟิร์นเอา5อันนะครับ เฮ้ย แอนจี้ผมมียังล่ะ แอนจี้สีขาวมีแต่มีแค่อันเดียว เฟิร์นเอา5ตอนนี้มี5พอดี เนี่ย องุ่น อันนี้ เดี๋ยว ผมเอาไปทำเมล็ดละเรียบร้อยไม่ทัน นี่ไง ผมเจออันนี้ละ Winter Root เนี่ย เนี่ย เอาไปใส่ มอส มันมีอะไรนะที่เขาบอกว่าเอามอส10อัน ตังนี้เอาไว้ก่อน ยังไม่ลุย ดอกป๊อปปี้นะ ปลาชับกับไอ frozen geode ดอกป๊อปปี้ ปลาชับ frozen geode ปีกค้างคาว ดอกป๊อปปี้ ปลาชับ Frozen Geode เอ้า Frozen Geode ผมเอาไปทุบแล้ว ปีกค้างคาวอยู่นี่ โอเค อะไรอีก อันนี้ไปปลูกนะครับ แล้วก็เอาน้ำลด แล้วค่อยเข้าไปให้ของกัด โอเค ครบ เอานั้นไปให้กันนะครับ เดี๋ยว มุ่งไปลงเหมืองดีกว่า ไป ก็จะไปคุยขยะนะครับ มีไอเชนเดินมาพอดี มีไอติมขาย ไอติมรับต่อมาจากอันนั้นเลย ของขวัญวันเกิดครับ คุยหน่อย เอมิลี่ ป้าเพม บักชีน บักชีน เดินหนีไปแล้ว ก็ยังไม่เป็นมิตรเหมือนเดิมนะครับผม ไม่ได้พูดดีกับเรา พูดแบบ มีอะไร อะไร อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวมารู้วันที่10นะครับ มารู้วันที่11มีเหล่านะครับผม เหล่ากระหล่ำผมยังไม่งอกเลย ถ้ามีกระหล่ำดาวทองนี่ เอาไปใส่เหล่านะครับ เหล่าน่าจะคำเดียวกับเกาเหลามั้ง มันไปใส่บันเดิลก่อน อันนี้ไปพิพิธภัณฑ์ไม่ทันนะ พิพิธภัณฑ์ปิดละ ปลาซันไปใส่บันเดิล แป๊บ เหลือปลาไทเกอร์เทานะครับแล้วก็ นี่ไปทางซ้าย มีอะไรก็เอามายัดๆนะครับจะได้ไม่ลืมเหมือนแซลมอนเบอร์รี่ ที่เผลอกินจนเหลือไม่ถึง50อัน แล้วก็ฝั่งนี้ อันนั้นห้องอะไรก็ไม่รู้น่าจะมีมาทีหลัง เอา ไอ้สามอย่างนี้หาง่ายนะครับแต่ว่าไอ้เนี่ย hardwood เนี่ยผมยังไม่เจอ ใส่ ไอ้สายล่างเนี่ยเดี๋ยวได้อีกทีเอามาใส่นะครับ จะได้ของรางวัล ก็อันนี้น่าจะป้ายนี้นะครับผม ตรงป้ายนี้ ลืมเอาปลาชับมา โอเคเดี๋ยวค่อยเอามา ไปลงเหมืองก่อน แล้วชาวเมืองนี้ตั้งหลายคนนะครับไม่มาช่วยกันซ่อม เจอไส้เดือน จึกได้โบราณวัตถุครับผมเอโลฮีท หัวลูกธนู เฮ้ยองุ่นองุ่นองุ่น อ๋อให้ไอ้ฝุ่นเขียวๆนั้นลงแสดงว่าเนี่ยเพิ่มความ ต้นไม้ เล่นนัดผมว่าไปฉี่แน่เลย ไม่ฉี่ก็เอือ มุดเข้าไปแบบนั้นแหละ โหผมมาชั้น60แล้วเหรอ นี่ไงไอ้น้องที่ว่าแบบ พ่อมดสั่งให้มาจัดการ ก็น่าจะไม่ทันนะครับ quest ขอผมลืมไปเอานั้นว่ะที่ขุดหินกลับออกไปเลย หมดสภาพ Leave the mine จบข่าว ไปหาทำอย่างอื่น ตัดไม้อะไรก็ว่าไป เดี๋ยวไปดูไอ้ ช่างติลิกนะครับ เขาไปนั่งกินเหล้า เผื่อไปคุยกับเขาแล้วเขาแบบอ่ะฉันพกมาด้วยอ่ะเอาไปอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมไปไล่ขุดแมงยึกๆก่อนเนี่ยมีนี่หนึ่งมีนั่นอีกหนึ่ง ในที่วับกับฟาร์ม แล้วก็ได้อะไรเนี่ย summer squash อะไรไม่รู้ เพิ่งเคยเห็น ข้างบนนี้ไม่มีอะไรนะครับ ไปร้านกัดกัน ไปดูเขา ดริงกันนะครับผม บ้านป้าเพมเป็นรถนะครับเป็นรถแบบ อ๋อนี่ร้านกัดเดินเลยอีกนะ ไม่ได้นะครับผมต้องไปที่ร้าน คือเหมือนอันนั้นอยู่ในร้านนะครับ อันนี้เอาไปปลูกก่อน เดี๋ยวออกมาไล่ตัดไม้ เนี่ยไหนๆก็ไหนๆตัดเลย อ๋อ เข้าใจละ โอเค วันที่ฝนเขียวๆลงนะครับต้องรีบมาไล่ตัดไอ้พวกต้นเฟิร์นนะครับผมเนี่ยพอวันนี้มาพวกต้นเฟิร์นไม่อยู่แล้วนะครับ อะไรที่มันดูประหลาดๆต้องรีบตัด ไปปลูกอันนี้ก่อนอะไรเนี่ย summer squash คงเป็นแตงอะไรสักอย่างนะครับ บนรดน้ำด้วยบนรดน้ำมา เอาไอ้ของป่าไปเก็บก่อน อะไรอีกไปเก็บ องุ่น เซฟ ไปเก็บ อันนี้เตรียมไปบริจาคนะครับนี่เก็บไว้ใช้อันนี้เตรียมไปบริจาค แล้วก็อันนี้ไปปลูก เอาเหยื่อมาถือเลย3 อันนะครับไปปลูกบนนี้ เอาผมก็เอาขวานขุดพื้นอยู่นั่นนะครับ เดี๋ยวไปเอาปุ๋ยมาใส่ก่อน มันมีปุ๋ยเร่งโต นี่แหละ 1 2 3จัดการ เรียบร้อยนะครับ ก็เวลาเหลือนิดหน่อยนะครับผม ขยะ นี่มาชิ้นหนึ่ง ไป เข้าไปนอนกันแล้วครับ หมดไปอีกวันนะครับผมสำหรับวันที่8เรียบร้อยนะครับได้เงิน790เหรียญ